เฮ้ยนะเดี๋ยว ทำไมอะ
กบคู่
คือแบบนี้ เทคนิคใหม่
เทคนิคใหม่
ฮะ
ลองดู
เอาไหนลองดูว่ากบคู่เจอนะตกเบ็ดนะครับเอาไป มาเรื่องแล้วนะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็พบกับ Champ Channel วิชาหากินนะครับวันนี้ก็พามาตกปลาเหมือนเดิมนะครับ สภาพหมายก็ เป็นคลองนะครับ แล้วก็ เป็นนาน้ำท่วมนะครับ ตรงนี้มันเป็น ร่องนะครับ น้ำไหลลอดท่อนะครับลอดถนนนะครับไปออกในคลองนะครับ นี่ครับ นี่ มีปลา ขึ้นกัดลูกปลานะครับเอานี้ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ไป เดี๋ยวเราเล่นหยกเอาเลยดีกว่า มันตียักษ์นะครับ หยกเอาเลยครับ โอ้ยกัดแล้ว กัดแล้วครับ งูเลยทราบโผล่มาจากไหนเนี่ย กัดแล้วนะครับ นี่ครับ หยกเอาเลยนะครับ ไม่ต้องตีแล้ว
พี่หน่อย
<laughs> ไม่ต้องตีกันแล้ว เบ็ดฝรั่งไปกลายเป็นเบ็ดหยกไปแล้วครับ ใช้ก็ปลาเค็มนะครับ นี่ครับ เอาใหม่ครับเบ็ดฝรั่งไม่ต้องตีนะครับ ย่อนเอา ยกเอาครับ เอากัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ววิ่งแล้ว กัดแล้ว มาอีกแล้วครับนี่ ไม่ต้องตกครับใช้หยกเอาเลย <laughs> ตกไม่กินใช่ไหมมันต้องเจอแบบนี้ นี่ครับ เดี๋ยวลองดูใหม่ครับ ทิ้งช่วงสักพักเดี๋ยวมันตื่น เหาะมาครับ แหมลอยหัวจิบน้ำโชว์ซะด้วย กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วครับกัดแล้วครับ อ้าวกระโจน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  โดนตัวเบ็ดกระโจน ยังไม่ได้ส่งเลยเนี่ย กระโจนโอ้ยเก็บให้หมดปลาเค็ม นะครับ ไปครับเออตะกัวพันอีกเอาละไปครับ ปล่อยสายยาวๆหน่อย นี่ครับ ไม่ต้องตกครับยกเอาเลย กัดแล้วครับกัดเลยกัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้ว กัดแล้ว กัดแล้วอุ้ย
ตัดยัง
ไม่อยู่หู ไม่โดนตัวเบ็ด เฮ้ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมอะ
กบคู่
คือแบบนี้ เทคนิคใหม่
เทคนิคใหม่ ลองดู
เอาไหนลองดูว่ากบคู่เจอนะตกเบ็ดนะครับเอาไป มาเรื่องแล้วนะ แล้วมันจะกินตัวไหนอะนะ
ก็ต้องลองดู ตายเลยเข้าท่อ เข้าท่อ เขาย้อนกันยังไง
โอ้
ตายเข้าท่อ
นี่ครับเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เข้าท่อ กบคู่
เป็นไงนี่เป็นไง กบคู่เป็นไง
โอ้โห
เอา กัดอีกแล้วครับ วิ่งจะเข้าป่าจะเข้าป่า เก็บสายตึงครับ สวนนะครับอย่าให้เข้าป่าครับ นี่ครับ มันก็เป็นหมาย น้ำท่วมนะครับแล้วก็ตรงนี้มันเป็นร่องนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ มันเป็นคลองนะครับน้ำไหลออกคลองนะครับ ปลาก็ มาอยู่บริเวณนี้นะครับเตรียมจะลงคลองมาดักกินลูกปลานะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหม สองหมายนะครับ เจอน่าจะประมาณตั้ง20แต้ม ไซส์ปลาเค็มทั้งนั้นเลยวันนี้ยังไม่เจอตัวตึงเลยครับ ลุยต่อดีกว่า กัดแล้วครับ ปล่อยไหมเนี่ย เฮ้ยคายไปแล้วมั้งเนี่ย อ้าวยังอยู่ยังอยู่
โอ้โหตัวกำลังเหมาะเลย
ฮ่าฮ่า ยังอยู่นึกว่าคาย หย่อนไปกัดเลยครับ เดี๋ยวส่งกันครับ ให้มัน กลืนเหยื่อก่อนครับ นี่หมาอีกแล้วเป็นไง อ้าว ไม่ต้องแกะเลยแบบนี้นี่ครับ เป็ดฝรั่งไม่ต้องตก ยกเอาเลย <laughs> สายแดดเดียวครับ กัดอีกแล้วนะครับ เช็คสายก่อนครับเอาอยู่นะอยู่ วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว สวนเลยดี กว่า โอ้ ตัวนี้ เขายังชั่วหน่อยครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ ไซส์พอใช้ได้ครับผมจะเคืองๆกับเขาหน่อย <laughs> นี่ครับ เขียดสดนะครับ เขียดสดไม่อดตายครับผม กัดอีกแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับ วิทย์ครับ นี่ ใส่แว่นใช่ไหม ใส่แว่นใช่ไหม
คนมันไปไหนกันเนี่ย
ใส่แว่นใช่ไหม ฟัดเหยื่อฟัดเหยื่อ ฟัดเหยื่อ
อืม
ฟัดเหยื่อ
ติด
นี่แหละฟัดเหยื่อ
คุยเลย
<laughs> ยกเอาดีครับยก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 เดี๋ยวก็ติด เอาแล้ว โดนไหมเนี่ย กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วขย้ำเหยื่อแล้ว ขย้ำยัง วิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่ง นี่ครับ มาแล้ว หยกหน้าท่อครับผมไม่ต้องตีเลยนี่ครับตัวนี้ไซส์ ปลาเค็มอีกแล้วครับ หยกหยกเอาครับ ปลามันมารวมช่องน้ำไหลครับผม แดดเดียว เอาอีกแล้วกัดอีกแล้ว กัดอีกแล้วกัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว วิ่งแล้ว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  วิ่งแล้ว นี่ หาอีกตัวนะครับ นี่ครับ ยกเอาครับผมหน้าปากท่อ นี่ครับ ไม่ต้องตกแล้วยกเอาเลยเป็นไง หมดฝูงบอกเลยแบบนี้ครับ กัดคล้ายๆนี่เข็ดกันแล้วเหรอ <laughs> เอากัดอีกแล้วกัดแล้วครับกัดแล้วครับกัดแล้วครับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ ช่อน ปากท่อครับผมแดดเดียว <laughs> กัดแล้วนะครับ สายไม่วิ่งซะด้วยนะ ไม่วิ่งใช่ไหม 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 นี่แน่ กัดไม่วิ่งใช่ไหม นี่ครับเขียดสดไม่อดตาย กัดแล้วครับ เก็บสายตึงนะครับ เช็คซ้ำอีกครั้งครับ อยู่ครับ ใส่แว่นนะครับใส่แว่นใส่ห้าว ตีผ่านๆก็โดนแล้วนะครับมีตัวเข้าชาร์จแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้นะครับ เขียดสด ทั้งตกทั้งหยกทั้งเคาะ นี่ เขียดสดไม่อดตายอยู่แล้ว นี่ครับ งานเขียดสดนะครับ นี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ Champ Channel วิชาหากินครับ ช่องนี้มีผลงานแน่นอนเป็นไง ไซส์ปลาเค็ม มีไซส์สวยๆด้วยนี่ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม